ถึงเวลาปลดปล่อยความดุดันที่คุณซ่อนไว้ พบกับ Ford Ranger Raptor 2.0 4-Wheel Drive กระบะพันธุ์แกร่ง รุ่นท็อป ช่วงล่างเทพ ที่สายลุยต้องมี คันนี้รถสวย มือแรกใช้น้อย ไมล์แท้เพียง 30,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น สีภายนอก Conquer Grey สุดยอดสีที่บ่งบอกความเป็นตัวตน เครื่องยนต์ดีเซลไบเทอร์โบ 2.0 ลิตร ที่ให้กำลังมหาศาลถึง 213 แรงม้า ทำงานคู่กับเกียร์ออโต้ 10 สปีด ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น ช่วงล่างเทพตามสไตล์ Raptor ที่พร้อมลุยทุกอุปสรรค พร้อมล้อแม็กขอบ 17 นิ้วและยาง BF Goodrich ที่พร้อมตะลุยทุกสภาพถนน ภายในตกแต่งหรูหราดุดันด้วยเบาะหนัง Alcantara Black พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อม Paddle Shift แบบแมกนีเซียม สะดวกสบายด้วยระบบ Smart Keyless Entry และปุ่ม Push Start Button หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง Navigation System พิเศษสุดมาพร้อมฝาปิดท้ายกระบะแบบสไลด์ Roller Lid และระบบช่วยผ่อนแรงฝาท้าย Easy Lift Tailgate แป้งปลายชาสุดราคาพิเศษสุดเพียง 799,000 บาทเท่านั้น เรามีไฟแนนซ์ให้บริการทุกธนาคาร ช่วยดันทุกเคส อนุมัติเร็วทันใจ สำหรับลูกค้าเครดิตดี ใช้เงินดาวน์เพียง 59,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ 60 เดือนเพียงงวดละ 16,000 กว่าบาท ผ่อนยาวที่สุด 72 เดือน เพียงงวดละ 14,000 กว่าบาท อย่ารอช้า Raptor สภาพสวยไมล์น้อยคันนี้ พร้อมให้คุณไปลุยแล้วครับ ติดต่อเราทันทีเพื่อเป็นเจ้าของสุดยอดกระบะพันธุ์แกร่งคันนี้ครับ